กินข้าว กินข้าวบดกับตับบดค่ะ อร่อยมาก หนูกินข้าวบดกับตับบด หนูไม่สบายหนูอ้วนเลยค่ะ แม่แม่ หนูไม่สบายหนูอ้วนเลยค่ะ วันนี้ได้หกวันแล้วนะคะ แผลน้องได้หกวันแล้ว ดูน้องกัด น้องกัดผ้าไปรวมกันหมดแล้ว แต่ผ้านี้ดีมากเลย นี่ค่ะ อัปเดตให้แม่ๆดูนะคะ นี่ วันนี้ให้กินอาหารเม็ดมากแล้วนะเมื่อเช้า และเห็นพี่ชายกิน ก็ร้องจะกินบ้าง เอาข้าวบดกับตับบดให้เขากิน รู้สึกว่าหกวันเนี่ยน้องอ้วนขึ้น น้องอ้วนขึ้นเลยค่ะ ให้เขากินตับบด นี่นะคะ ขอบคุณแม่ๆที่เป็นห่วงน้องเอ็นดูน้องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็ได้ตัดไหมแล้ว ขอบคุณแม่ๆนะคะ